การจังหวัดชัยนาท ผมนายวรุษจันทร์สว่างในอำเภอวัดสิงห์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ส่วนราชการ และประชาชนชาวอำเภอวัดสิงห์ ที่มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับ 69 ในวันนี้ อำเภอวัดสิงห์อยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดชัยนาทติดกับจังหวัดอุทัยธานี 17 หมู่บ้าน 4 ชุมชน มีประชากร 23,565 ครัวเรือน มีพื้นที่เพื่อทำการเกษตรจำนวน โดยมีพืชเศรษฐกิจได้แก่ ข้าว และพืชไร่เผาในพื้นที่การเกษตรเป็นรูปธรรมมากขึ้นอำเภอวัดสิงห์ได้มีแนวคิดประยุกต์
เรียนท่านภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ในนามของผู้จัดงานและผู้ร่วมให้บริการโครงการเกษตร ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานในวันนี้ราชสยามกุฎราชกุมาร เป็นโครงการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอพระราชานุญาตจัดทำโครงให้บริการปีละ4 ครั้งหมุนเวียนกันไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในทั่วถึง และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมี ซึ่งมีการเปิดให้บริการคลินิกเกษตรด้านต่างๆคลินิกชลประทานคลินิกสหกรณ์คลินิกบัญชีคลินิกกฎหมาย อาชีพระยะสั้นหลัง เกิดอุทกภัย โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ปีพุทธศักราช 2569 ในวันนี้ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร เป็นรูปแบบหนึ่งของการแก้ไขปัญหา และขอให้เกษตรกรที่มาร่วมงานใช้โอกาสนี้ในการเข้ารับบริการหรือปรึกษากับเจ้าหน้าที่ ในส่วนของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมหน่วยงานขอให้ท่านดำเนินโครงการด้วยความเสียสละมีจิตอาสาในการให้บริการนี้ขอขอบคุณท่านนายอำเภอวัดสิงห์ที่อำนวยความสะดวกในการจัดงาน
ครับท่านที่สองนะครับคุณอภิ
4 ไร่
นะครับข้างหน้าได้นะข้างหน้า
ครับ
ข้างหน้า
ว่างนะครับ
ข้างหน้าชัดกว่านะ
ประชาสัมพันธ์นะครับใครที่มีประชาสัมพันธ์นะครับใครที่มีสติ๊กเกอร์สีเหลืองนะครับเชิญเลยนะครับถ้าไม่ไปจะตัดยอดให้คนอื่นแล้วนะให้คนอื่นแทนเลยนะครับ
เรา สติกเกอร์ เดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อใช่ไหม
เดี๋ยวเช็คชื่อครับ
คุณครูเช็คชื่อหน่อย
อ่านได้เลยครับ
ทุกอย่าง ครับ
ไหนอ่ะ โอเคเลยแจกนับยอด
เดี๋ยวจะได้เช็คชื่อ
อะไรนะนะครับ
มาในโครงการ
ตอนนี้ มีนะครับใครที่มีสติ๊กเกอร์สีเหลืองนะครับ รูปหมี
ดีมากไนท์ถ่ายรูปตอนแจกเด็กถูกต้องนะ
10 9 9 3 แถวที่10แถวที่10
35 รายแล้วเหลืออีก15 คน ตอนนี้มาประมาณ 80% แล้ว
เดี๋ยวนับยอดเลยทีนะครับให้คนอื่นแทนเลยนะครับ เนาะ
เจ้าหน้าที่ไม่ได้ไปหลอกจับแขนนะติดสติ๊กเกอร์ให้ ที่มานั่งนี่กันมีแต่หนุ่มสาวทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีใครผมขาวเลย เลย นะครับให้น้องเขาแจกเด็กให้ครบก่อนครับเรามีงบประมาณในการเลี้ยงเด็กด้วย เราแจกจริงมาอีก7 คน ตอนนี้ อ้าวไม่ใช่นั่งเดี๋ยวจะได้ติดสติกเกอร์ให้ อย่าไปละลายน้ำดื่มนะ ใครจะตอบ วันนี้จะไม่ขนกลับแล้วขี้เกียจ ข้างหลังเนี่ยข้างหลัง อาจารย์ ให้อาจารย์ซองหนึ่ง
สรุปก่อน เดี๋ยวระหว่างรอนะครับ
ให้คนละลายใครต้องมาดูนะ
ต้องบอกไปเลยนะ เพราะเราเรียกนะดูแลตอนไหนนะครับ20 กอง มาดู
บริเวณใส่
เอามือลอง
อาจารย์ที่อาจารย์ลง
เอามือลอง
เจ้าหน้าที่นะครับอาจารย์ที่
แต่ในชัยนาทเนี่ยก็จะมีภาค ก็จะมีแจกคูปองเป็น